สวัสดีครับ มาพบกับรายการ Tech to Anything นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวชุดน้ำ สาม ตอนที่อลังการมากๆในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือชุดน้ำของ Aorus นะครับ รุ่น Liquid Cooler สามร้อยหกสิบ สามร้อยหกสิบ นี่คืออะไร ก็คือขนาดของหม้อน้ำนั่นเอง ก็คือ สาม ตอนนะครับ ก็คือ ตอน เอ่อเขาเรียกว่าอะไร พัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ คูณ สาม เท่ากับ สามร้อยหกสิบ นั่นเอง นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวนี้มีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับ จุดเด่นที่เราเห็นหน้ากล่องเลยคือปั๊มน้ำเนี่ย ไอตัวปั๊มน้ำที่เราติดกับตัว ซี พี ยู อ่ะ มันมีหน้าจอด้วยนะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี สามารถบอกอุณหภูมิบอกอะไรต่างๆได้ มันจะบอกอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเราค่อยมาดูในซอฟต์แวร์ข้างในอีกทีนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็พัดลมจะเป็น อาร์ จี บี สาม ตัวเลย สามารถ sync กับบอร์ดได้ ส่วนด้านหลังนะครับ ของกล่องเนี่ยก็จะเห็นว่าตัวนี้เอ่อรองรับอะไรบ้าง ด้านนี้ก็จะบอกเป็นระบบชุดน้ำ แล้วก็มีหน้าจอเนี่ยที่ผมบอก แอล ซี ดี ขนาด หกสิบคูณหกสิบ มิลลิเมตรนะครับ เป็นหน้าจอ แอล ซี ดี แล้วก็มีพัดลม Aorus เอ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ดีไซน์โดย Aorus นั่นเอง ก็คือตัวตัวบล็อกไอ้กลมๆเนี่ย ก็คือดีไซน์โดย Aorus นั่นเองนะครับ ตัวนี้หม้อน้ำสเปคก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ขนาดเอ่อความหนาของหม้อน้ำก็คือ ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ส่วนถ้ารวมพัดลมของ Aorus ที่เขาแถมมาให้เนี่ย จะอยู่ที่ ห้าสิบสองจุดเก้าห้า มิลลิเมตร ดังนั้นเราเอาตัวนี้ครับ ห้าสิบสองจุดเก้าห้า มิลลิเมตรเนี่ยไปวัดขนาดของเคสว่าพื้นที่เราว่างเพียงพอไหมนั่นเอง ส่วนความยาวนะครับของหม้อน้ำอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ มิลลิเมตร ส่วนความกว้างของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแกะกล่อง Aorus Liquid Cooler สามหกศูนย์ ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ เพิ่งสั่งมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยมาใส่กับคอมของผมนั่นเอง อ่ะ นี่ยังไม่ได้แกะเลยเห็นไหม เปิดมานะครับ โห ข้างในนี่อลังการมากเลย ไม่ใช่อลังการเพราะว่ากล่องมันใหญ่นะ จริงๆกล่องมันก็ใหญ่ คือมันก็มีผลอยู่แล้ว แต่ว่านี่ครับ ฟองน้ำ เออเขาเรียกมันเป็นอะไร เหมือนเป็นโฟมอะ บุมาอย่าง อย่างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะมีตัวปิดหรือว่าตัวซับข้างในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสมุดคู่มือนะครับ ตัวขันต่อบล็อก ซี พี ยู นั่นเองนะครับ เนี่ยเขาจะบอกว่าวิธีการติดตั้งติดตั้งยังไงก็สามารถดูผ่านตัวแผ่นนี้ได้นะครับ ส่วนชุดน้ำก็จะอยู่ตรงนี้หม้อน้ำแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นพัดลม เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์ bundle ออกมาให้ดูก่อน อ่ะ อันนี้ก็จะมีหัวในการใส่ตัวบล็อก ซี พี ยู นะครับ ก็จะรองรับแทบทุกหัวเลยเนี่ย จะมีน็อต อี เอ็ม สี่ น็อต สอง เอ้ย หนึ่งหนึ่งห้าหนึ่ง สองศูนย์หกหก อะไรพวกนี้ก็สามารถใส่ได้นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาพัดลมของเจ้า Aorus ตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีให้ทั้งหมด สาม ตัว ตัวใบพัดนี้จะเป็นใบพัดใสนะครับ ค่อนข้างออกไปทางขุ่น ตรงกลางมีโลโก้นะครับ ก็จะมีแผ่นสติกเกอร์แปะมากันรอยมาให้นะครับ รอบรอบรอบตัวพัดลมเลย ผมเพิ่งเคยเห็นนะว่ามีแปะกันลมกันรอยด้วย เอ่อ พัดลมเนี่ยมันดีไซน์ดีไซน์เฉพาะ Aorus เลยก็คือเนี่ยเห็นไหมครับ ใบพัดมันจะมีรอยหยักเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมครับ ก็คือเป็นดีไซน์เพื่อกวาดลม เอาไว้กวาดลมนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้ครับ เห็นไหมเอ่ย ปกติอ่ะพัดลมอ่ะเราก็จะเป็นแนวเขาเรียกว่าไงเดีย ขอบอะครับ มันก็จะเสมอกันถูกไหมก็คือจะเสมอเรียบมาอย่างนี้ อ่ะแต่ว่าตัวนี้ครับเขาเจาะเว้า ไม่รู้มองเห็นไหมเนี่ยมันเว้าเพื่ออะไรเพื่อกวาดลมข้างๆอะครับเนี่ยเนี่ยโซนข้างๆเข้ามาในใบพัดให้ได้มากที่สุด เพื่อให้แรงอัดมันมีกำลังเยอะที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้คือหน้าตาของพัดลม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาของชุดน้ำของ Aorus นะครับ ก็คือจะมีชุดเอ่อปั๊มน้ำก็คือตรงบล็อก ซี พี ยู แล้วก็หม้อน้ำมาให้นะครับ หม้อน้ำก็จะมีสกรีนคำว่า Aorus แล้วก็เป็นปั๊มนูนด้วยนะ เหมือนเป็นเอ่อ คล้ายๆอลูมิเนียมหรืออะไรสักอย่างครับ มันจะเป็นเงาเงาอ่ะคล้ายๆอลูมิเนียมแต่ผมไม่มั่นใจเหมือนกัน ส่วนตัวเอ่อบล็อก ซี พี ยู นี่ครับขนาดค่อนข้างใหญ่มากเลยอ่ะลองเทียบกับมือผมเนี่ยมันใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีซิลิโคนมาให้ด้วย ส่วนอันนี้ครับก็จะเป็นทองแดงนะครับ แผ่นสัมผัสเป็นทองแดงไม่ถึงขนาดเงาเกือบเกือบเงาดีกว่านะครับ ก็ก็ถือว่าโอเคสำหรับชุดน้ำปิดนะ ส่วนสายไฟตัวนี้ให้มาค่อนข้างเยอะมาก ดังนั้นใครมีเคสขนาดเล็กอะ่ะต้องจัดการสายไฟดีๆนะ เพราะว่าสายไฟมันค่อนข้างเยอะหลายเส้นเลยนะครับ เส้นแรกก็จะเป็นเออสาย power SATA ก็คือสายเสียบช่องฮาร์ดดิสก์นั่นเอง ส่วนนี้ก็จะเป็นสายไฟที่รับของตัว อาร์ จี บี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวรับของพัดลมจะเป็น สี่ pin อยู่ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี เสียบลงบอร์ดนะครับ เพื่อจะได้ปรับซอฟต์แวร์ผ่านในบอร์ดได้เลยใช้โปรแกรม Fusion อาร์ จี บี สองจุดศูนย์ นั่นเอง ก็จะมีประมาณนี้สายนะครับ มันจะค่อนข้างเยอะเพราะว่าเออมันไม่ได้มีกล่อง hub เหมือนยี่ห้ออื่นๆ คือยี่ห้ออื่นเขาจะมีกล่อง hub แยกนะฮะแต่ว่าอันเนี้ยตัว hub มันไม่มีชุดสายไฟมันจะออกมาจากบล็อก ซี พี ยู เลย ดังนั้นสายไฟมันจะค่อนข้างรกและรุงรังมากๆ ดังนั้นถ้าใครจัดสายไฟด้านหลังเคสไม่ดีนะครับอ่าอาจจะมั่วได้ ส่วนนี่ครับตัวสายยาง สายยางค่อนข้างทำมาดีนะฮะสายถักนะครับสายถักอย่างดีเลยนะครับ เป็นยางค่อนข้างอ่อน เนี่ยอ่อนพลิกไปพลิกมาได้นะครับ แต่ข้อเสียมันก็มีอยู่ตรงที่ว่าจุดนี้ครับเห็นไหม มันติด จริงๆมันหมุนได้ไหมมันหมุนได้ครับ แต่ว่ามันจะแบบมันจะฝืดเพราะว่ายางตรงนี้ครับมันเข้าไปเกยกัน ไม่รู้มองเห็นไหมอ่ะ อ่ายางตรงนี้มันจะเข้าไปเกยกัน ดังนั้นมันก็จะอยู่ได้แค่ประมาณนี้ครับ อืมเนี่ยให้ตัวได้ประมาณนี้ แต่ถามว่าดันได้ไหมมันดันได้ครับ แต่ว่ามันมันฝืดก็คือก็ประมาณนี้ดีกว่าเพื่อความ safe เพราะว่าถ้าเราไปฝืนอะไรมันมากครับ เดี๋ยวเราใช้ไปนานๆอ่ะอ่าชุดพวกนี้มันมันอาจจะทำให้มันรั่วได้ ส่วนตรงนี้ครับเป็นหม้อน้ำเห็นไหมครับ มันมีโลโก้ ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลมาตรฐานนะครับ ก็คือชุดน้ำปิดขนาดมาตรฐานคือ ยี่สิบเจ็ด มิลความหนาตรงนี้นะ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ เป็นมาตรฐาน ส่วนฟินเห็นไหมครับ มองทะลุเลย เป็นฟินถี่ถี่มากๆเลยนะครับ ก็ถือว่าดีสามารถระบายความร้อนได้ดี แต่ว่าพัดลมก็ต้องดีตามไปด้วยคราวนี้อย่างที่บอก Aorus ก็เลยออกแบบพัดลมมาให้อย่างดีนะครับ เพื่อที่จะดันความร้อนออกไปได้ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาติดตั้งเจ้าชุดน้ำตัวนี้เข้ากับตัว คอมของผมแล้วกันนะครับ ว่าดูดิว่าออกมาใน idle ก็คืออุณหภูมิที่เปิดเครื่องมาแล้วก็ดูเลยว่าอุณหภูมิมันจะเหลือเท่าไหร่ กับลอง full load ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูลอง run ดูดูซิว่าจะเท่าไหร่ แล้วก็ผมจะทำสองแบบนะครับ ที่ผมจะระบายความร้อนวันนี้ก็คือเออผมจะเอาชุดน้ำของ Aorus เนี่ย ติดไปแบบนี้สามตัวนะครับอ่ะติดไปแบบนี้สามตัว แล้วว่าผมจะมาดูว่า full load เท่าไหร่ แล้วก็ผมจะใช้พัดลม Corsair นะครับ ที่ผมใช้อยู่จะเป็น เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ อาร์ จี บี ผมจะมาติดตั้งแทนตัวนี้ของ Aorus ก็คือจะติดเนี่ยตัวเนี้ยสามตัวแล้วเอาตัว Aorus ไปไว้ด้านหลัง ด้านหลังแบบนี้ เพื่อช่วยดูดลมออกไป ผมจะทำแบบสองแบบนะครับ ผมอยากจะรู้ว่าระหว่างพัดลมหนึ่งตัวกับพัดลมสองตัวประกบกันแนบอย่างเงี้ย มันจะเย็นต่างกันแค่ไหนนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ อันนี้ก็ติดตั้งกันเป็นที่เรียบร้อยครับกับชุดน้ำเจ้าตัว Aorus Liquid Cooler สามหกศูนย์ นะครับ ก็คือชุดหม้อน้ำของผมอะ่ะ ผมจะเอามาไว้ฝั่งขวานี้นี่ อันนี้คือหม้อน้ำของผมกับพัดลม Aorus นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบล็อกอ่ะ ตัวบล็อกมีอะไรให้ดูครับ อ่า มันสามารถบอกชื่อรุ่น ซี พี ยู แล้วก็อุณหภูมิณปัจจุบันที่วิ่งอยู่นะครับ ว่าปัจจุบันเนี่ยอุณหภูมิความร้อนเท่าไหร่ อันเนี้ยเออเป็น ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ เค ผมไม่ใช่เป็นตัว เค เอส แต่ผม overclock เป็น ห้าจุดศูนย์ ดังนั้น ตัวเนี้ยอุณหภูมิมันจะร้อนกว่าปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ ส่วนที่เห็นนี่คือเอ่อแรมตัวนี้ที่เห็นมันกระพริบกระพริบเป็นแรมของ Corsair นะครับ อันนี้ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่ซอฟต์แวร์หรือเป็นที่อะไรนะครับ ไฟมันกระพริบก็ปล่อยมันไปนะครับ แต่เนี้ยผมจะมีข้อสังเกตตรงที่ว่าซอฟต์แวร์ของ Gigabyte ครับค่อนข้างค่อนข้างไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ เราสังเกตดูครับ ไฟตัวนี้ไฟแรมไฟบอร์ดเห็นปะมันคนละสีกันเลยไอไอไอพัดลมไม่ต้องไปยุ่งนะพัดลมเป็นพัดลมของ Corsair นะครับ เอาดูแค่สามตัวนี้ เป็นบอร์ดเป็น Aorus อยู่แล้วนะครับ ชุดหม้อน้ำเป็น Aorus อันนี้เป็น Corsair อันนี้เป็น Aorus แต่ประเด็นคือไฟตรงนี้กับไฟตรงเนี้ยมันไม่สัมพันธ์กันเห็นไหมครับ อ่ะลองไปดูในซอฟต์แวร์ เห็นไหมซอฟต์แวร์มันคุมอยู่ให้ให้มันให้มันเหมือนกัน อย่างตอนเนี้ยเป็นสีส้มอยู่เห็นไหมครับ บอร์ดเป็นสีส้ม แต่อันนี้อะไรเนี่ย <laughs> สีมันเปลี่ยนมั่วไปเลยครับ อ่ะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหมครับ คือนี้มันเป็นข้อติตรงที่ว่าเรื่องฟังก์ชันของไฟพัดลมมันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าสมมุติเราไปปรับแยกนี่ครับ อันนี้ปรับแยกก็จะมีโหมดประมาณนี้ อันนี้ static ก็คือเป็นไฟติดสีส้มธรรมดา อ่ะ อย่างนี้เป็นนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนไล่วาร์ปไป สว่างดับ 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 อ่า แบบนี้ อ่า ครับ อ่า แต่ว่าที่ใช้กันก็คือจะเป็นนี่ครับ ก็คือให้สีมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อ่า มันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ อ่า แต่ว่าให้ผมสังเกตตรงที่ว่าสีของการ์ดจออย่างที่ผมบอกนะครับ นี่พอเรากดไปที่หน้า home ปุ๊บ เนี่ยเราให้มัน sync กันอยู่ แต่มันไม่ sync เราสั่งปิด เห็นไหมครับ หน้านี้ปิดหมด แต่พัดลมยังติดอยู่ <laughs> อันนี้ก็อัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้วคือซอฟต์แวร์มันค่อนข้างแย่พอสมควรเลยนะครับ อ่ะ ก็จะให้เป็นข้อสังเกตสักเล็กน้อยแล้วกัน ก็ต้องรอครับว่าให้ซอฟต์แวร์มันอัปเดตมาไวๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความร้อนกันดีกว่า ตอนนี้ความร้อนอุณหภูมิอยู่ที่ สามสิบเจ็ด องศา มันจะอยู่ สามสิบเจ็ด จนถึง ห้าสิบ อันนี้คือไม่ได้ทำอะไรนะ เปิดแค่เอ่อเว็บไซต์อย่างเดียว อ่ะครับ เรามาดูโปรแกรม ซี พี ยู ไอ ดี กัน ซี พี ยู ไอ ดี Hardware Monitor นะครับ ก็จะเห็นว่าความร้อนอ่ะต่ำสุดมันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ นะครับ อันนี้คือต่ำที่สุดนะ แต่ว่าปัจจุบันอ่ะวิ่งอยู่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ โดยที่เนี่ยก็อย่างที่เห็นผมก็เปิดแค่นี้ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของเรากันก่อนนะครับ ซี พี ยู จะเป็น ไอ เก้า ก็ เก้าศูนย์ศูนย์ เค นะครับ ผม overclock เป็น ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อ่า all core นะ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ไฟเลี้ยงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่แปด หนึ่งจุดสาม ประมาณนี้ ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ส่วนเมนบอร์ดผมใช้ Aorus แซด สามเก้าศูนย์ Aorus Master นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา test ซี พี ยู นะครับ โดยโปรแกรม ซี พี ยู ไอ ดี ซี พี ยู Z นั่นแหละ อ่าครับ อ่า วันนี้พอ test ปุ๊บ พัดลมทำงาน full load ทันที พอเรากด test นะครับ อุณหภูมินี่ขึ้นไป แปดสิบเอ็ด องศาเลย แปดสิบสาม เดี๋ยวเราลอง burn นะครับ burn ซี พี ยู ให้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  ซี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ ทางขวา อ่า เดี๋ยวเราจะให้ ซี พี ยู ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พัดลมได้ยินเสียงไหม ทำงานเต็มที่เลยนะครับ ก็คือพัดลม full เต็มที่เลย ตอนนี้ความร้อนอ่ะ ขึ้นไปอยู่ แปดสิบสี่ อ่า หลังจากปล่อยให้มัน run มาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว ตอนนี้เราจะเห็นว่าสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเจ็ด องศา นะครับ แปดสิบเก้า ละ อ่า ขึ้นสูงสุดอยู่ที่ แปดสิบเก้า องศา ยังไม่ถึง เก้าสิบ นะครับ อ่ะ เรามาดูตรงหน้า ซี พี ยู มันจะโชว์อยู่ที่ แปดสิบห้า องศา อ่ะ เดี๋ยวเราจะมา test โปรแกรม Cinebench กัน อันนี้ก็เป็นโปรแกรมหนึ่งที่สามารถรีดพลังงาน ซี พี ยู ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มที่เลยนะครับ แล้วก็มีสกอร์มาให้ดูด้วยว่าเราได้สกอร์เท่าไหร่ จากโปรแกรม Cinebench อ่ะ เห็นปะความร้อนจะขึ้นไปอยู่ เก้าสิบเอ็ด เลย ตรงนี้อยู่ที่ แปดสิบเจ็ด เมื่อกี้ผมเห็นมีขึ้น เก้าสิบเอ็ด นะ เก้าสิบ นี่ไง ย้ำว่าอันนี้ใช้ซิลิโคนเดิมนะครับ ที่ติดมากับเจ้าตัว Aorus ตัวนี้ ผมไม่ได้เปลี่ยนซิลิโคนที่แบบว่าเอาตัวดีๆมาใส่นะครับ เป็นซิลิโคนเดิม อ่ะ สูงสุดที่ เก้าสิบสอง สกอร์ test ออกมาแล้วครับ ก็จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย เจ็ดสิบสี่ นะครับอ๋อสกอร์ก็ขึ้นมาสูงกว่าครั้งที่แล้วที่ผม test อีกนะ อุณหภูมิเต็มที่นะครับ ก็อย่างที่เห็น อยู่ที่ เก้าสิบสาม นะครับ องศา นะ ก็อ่ะใช้ test คร่าวๆกันประมาณนี้ ส่วนซอฟต์แวร์ในการใช้นะครับ ก็จะมี อาร์ จี บี Fusion สองจุดศูนย์ ครับ เป็นซอฟต์แวร์ตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งชื่อ Aorus ครับ Aorus Engine นะครับ ตัวนี้จริงๆมันเป็นของการ์ดจอแหละ แต่ว่ามันเอามาคุมชุดน้ำได้ คือถ้าไม่ลงโปรแกรมตัวนี้ครับ เมื่อกี้ผมลองแล้ว ก็คือตัวโค้ดตัวนี้จะไม่ขึ้นครับ โค้ดของการ์ดเอ้ยของ ซี พี ยู แล้วก็องศามันจะไม่ขึ้น มันจะ blank ว่างเลยนะครับ เราต้องมีตัวนี้นะครับในการเซตในการตั้งค่า แล้วก็มาสามารถเซตได้ว่าปั๊มมันต้องการความแรงเท่าไหร่ อ่า แล้วก็พัดลมต้องการความแรงเท่าไหร่ของอย่างเช่น balance อย่างเงี้ย ก็คือกลางๆ ก็คือเหมือนอัตโนมัติอ่ะ อ่าครับ สมมุติเราปรับ max เงี้ย ได้ยินเสียงพัดลมไหมครับ อ่า พัดลมรอบมันก็จะวิ่งเต็มที่ แต่ว่าเราปรับไปที่ balance อ่ะดีแล้วครับ เพราะว่าถ้ามันร้อนมันก็จะ peak ขึ้นไปเอง อ่า เราสามารถโชว์ กิกะเฮิรตซ์ ซี พี ยู ได้นะครับ หรือนี่ อ่า แล้วแต่เราจะชอบก็สามารถปรับแต่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะเอาพัดลมนะครับ มาประกบคู่กัน ผมจะดูซิว่าความร้อนมันจะเย็นลงไปกว่าเดิมไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เอาละครับ หลังจากที่เราประกบพัดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พัดลมหม้อน้ำคือจะใช้เป็นทั้งหมด หก ตัวนะครับ ส่วนตัวด้านหน้าเนี่ยที่เห็นเนี่ย ผมจะใช้เป็นของ Corsair เอส พี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ส่วนของ Aorus ผมจะประกบอยู่ด้านหลังเนี่ยผมให้ดู อ่ะ อันนี้ของ Aorus นะครับ จะอยู่ด้านหลังตรงนี้อีก สาม ตัวนะครับ ก็คือรวมเป็น หก ตัวสำหรับหม้อน้ำตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู นะครับ idle ตอนนี้ก็คือไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ที่ สี่สิบ กว่าองศา สี่สิบห้า บางทีก็เหลืออยู่ สามสิบ กว่าๆนะครับนะ สี่สิบ เห็นไหมอ่ะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ อ่ะ เรามาดูในโปรแกรม test นะครับ อันนี้ความร้อนเห็นไหมครับ ต่ำสุดที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศา ตอนนี้แอร์ผมอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด นะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด test กับ Cinebench ยี่สิบ กันนะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็เขียนชัดเจนเนาะ ซี พี ยู จะเป็น ไอ เก้า เก้าเก้าศูนย์ เค นะครับ โอ ซี เป็น เอ่อ ห้าจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นี่ อันนี้เป็นค่าที่ผม โอ ซี นะ เห็นไหม โอ ซี เป็น ห้า กิกะเฮิรตซ์ ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงพัดลมชัดเจนเลยทำงานเต็มที่นะครับ ก็ ตัว ซี พี ยู ตอนนี้ขึ้นไปเป็น แปดสิบสอง องศา ก็ถือว่าเย็นนะ เย็นกว่าเดิมเยอะเลย แปดสิบสอง แปดสิบสาม องศา อ่ะ เต็มที่ก็คือ แปดสิบห้า ผล test ออกมาเรียบร้อยอยู่ที่คะแนน สี่พันห้าร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะครับ แต่คะแนนตัวนี้ไม่ต้องสนใจเพราะว่า ซี พี ยู แต่ละตัวความแรงมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว นะครับ เราก็มาดูที่ความร้อน ถ้าที่เห็นนะค่า peak สุดๆเลยนะครับ อยู่ที่ แปดสิบหก องศา นะครับ คือ คือร้อนที่สุด แปดสิบหก แต่จริงๆอะมันจะวิ่งอยู่ประมาณ เจ็ดสิบ กว่าถึง แปดสิบ เจ็ดสิบ ปลายๆถึง แปดสิบ ต้นๆนะครับ ไอ้ค่า แปดสิบหก นี่คือค่า peak ขึ้นไปเฉยๆ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test อีกโปรแกรมหนึ่ง ผมจะ burn อันนี้จะเป็นการ burn ซี พี ยู นะครับ ผมจะ burn ประมาณ หนึ่ง นาทีเท่ากับครั้งที่แล้วนะครับ ดูดิว่าอุณหภูมิของ ซี พี ยู จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราเอามาเทียบกัน อันนี้ก็หลังจากที่ปล่อย test ไปสักระยะหนึ่งแล้ว อุณหภูมิถ้าจะเห็นนะอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปลายถึง แปดสิบ ต้นเท่านั้นเอง เห็นไหมครับ ตัวที่ ซี พี ยู ตรงนี้ ขึ้นแค่ เจ็ดสิบเก้า โดยประมาณ แปดสิบ อะบวกลบนะครับ ก็รู้สึกว่าทำให้ความร้อนก็คือเย็นมันเย็นขึ้น เย็นกว่าใช้พัดลมแค่ด้านเดียวนะครับ เห็นไหมครับ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบ อยู่อย่างนี้ ก็ถือว่าโอเคนะ ถ้าใช้แบบนี้นะครับ แต่ว่าพื้นที่ของเคสก็ต้องเหลือมากพอที่จะใส่ประกบกันได้แบบนี้นะ อ่า เอาละครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยครับ กับเจ้าตัว Aorus Liquid Cooling สามหกศูนย์ แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ